ทำไมสินค้าแบรนด์เนมถึงขายดีในไทยมากกว่าประเทศในแถบสแกนดิเนเวียน ทั้งที่ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจนะครับหรือแม้กระทั่งรายได้ต่อหัวเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับของที่สแกนดิเนเวียนเนี่ยน่าจะสูงกว่าที่ไทยพอสมควร1ครับก็คือค่านิยมทางสังคม คนไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับการแสดงสถานะ ผ่านการแต่งกายแล้วก็เครื่องใช้นะครับถือว่าเป็นตัวแทนของความสำเร็จ แล้วก็เป็นตัวแทนที่บ่งบอกถึงรสนิยม ส่วนที่สแกนดิเนเวียนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการใช้งานจริง ๆ มากกว่า2ครับก็คือความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ในไทยเนี่ยช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยเนี่ยมันกว้างมาก มันก็เลยทำให้คนที่มีฐานะบางคนเนี่ยนะต้องการที่จะแสดงความต่างนะผ่านแบรนด์ แต่ประเทศแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยมีการกระจายรายได้ที่ค่อนข้างเท่าเทียม มีรัฐสวัสดิการที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการที่จะต้องใช้ของแบรนด์เนมเพื่อยืนยันว่าเขาเหนือ 3 ก็คือพฤติกรรมผู้บริโภค คนไทยหลายคนเนี่ยผ่อนสินค้าแบรนด์เนมนะแต่โพสต์อวดลงโซเชียล เรียกว่าเป็นพฤติกรรมแบบ aspirational คืออยากจะใช้ชีวิตแบบคนที่มีฐานะ แต่แถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยเน้นความคุ้มค่า เรียบง่ายแล้วก็ใช้งานจริงได้ดี คือเน้นคุณภาพดีแต่อาจจะไม่หรู หรือเขาอาจจะมองว่าของคุณภาพดีเนี่ยก็คือความหรูหราแบบหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ว่าจะใช้แบบไหนนะก็ไม่ผิดนะก็มันเงินเรา อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขนะตัวเราไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนก็ทำไปเลย และเราล่ะชอบใช้ชีวิตแบบไหน